สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของนิสิตในรายวิชาการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น วันนี้เราจะไปทราบถึงปัญหาผลกระทบของอ่างเก็บน้ำที่ห้วยท่าคางกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า
ผมสิมาถามถึงปัญหาที่ น้ำบ่ฮอดบ้านเฮานี่มีปัญหาหยังแหน่ครับ เกี่ยวกับการเกษตร
คือจั่งน้ำบ่พอใช้ล่ะการเกษตรของเรามันก็สิบ่ได้ผลเต็มที่ มันก็สิบ่มีน้ำบ่เพียงพอนะ เพราะว่าเราเฮ็ดไว้แล้วเราก็กะว่าน้ำคลองสิมาเราก็กะว่าสิเพิ่มน้ำคลองอีก มันก็บ่ฮอดเรามันหนึ่งก็คลองชำรุดละ มันก็หยังล่ะ มันก็เป็นแบบว่า เราเฮ็ดลงทุนไว้แล้ว มันก็บ่ทันได้ผลเต็มที่ มันกำลังสิแก่สิเป็นหมากเป็นผลจั่งซี้ก็รอช่วงนั้นน้ำมาบ่ถึงมันก็บ่ได้ผล มันก็มาเสียช่วงปลาย มีผลที่ว่าน้ำบ่เพียงพอก็ได้ไปดึงหม้องอื่น ขอซื้อน้ำขอนั่นหม้องอื่นของเพิ่นที่เพิ่นนั่นไว้ เอาน้ำห้วยนำ น้ำห้วยก็หมดจั่งซี้ก็คือ ตามยถากรรมละบัดนี้เพราะว่าน้ำมันมาบ่ฮอด
อยากมาถามมันเรื่องผลกระทบของน้ำที่มาบ่ฮอดบ้านเรานี่ครับ มันมีผลกระทบต่อไทบ้านเราจั่งใดบ่ครับ
มันก็บ่มีน้ำเนาะมันก็เขาก็บ่ส่งให้แหมมันบ่มีจั่งซี้เราก็เห็นอยู่
ความเดือดร้อนจั่งซี้ครับ
เดือดร้อนนำงัวควายนำพวกการปลูกเกษตรนี่ล่ะลูก
ไทบ้านเราเดือดร้อนอิหยังบ่
ก็เลยบ่ได้ปลูกจั่งซี้ล่ะเฮ็ดจั่งซี้ล่ะมันก็เหี่ยวตายถิ้ม
บ่ค่อยได้ผลดี
มันบ่ได้ผลดีแหมเฮ็ดจั่งใดคะน่ะ อยากให้มันได้ผลดีดีนะ
ถ้าเกิดวันหนึ่งนะครับชลประทานเนี่ยไม่มีน้ำเลย จะส่งผลกระทบต่อ พืชพันธุ์ธัญญาหารเราไหมครับ
ก็ถามว่าสิ่งเหล่านี้มีผลกระทบต่อเกษตรกรไหม จริงๆแล้วเกษตรกรปัจจัยหลักๆก็คือเรื่องน้ำนะครับถ้าหากชลประทานเนี่ย ไม่ส่งน้ำให้กับเกษตรกรที่อยู่ท้ายอ่างจะมีผลกระทบเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเกษตรกรทุกวันนี้ก็อาศัยน้ำที่อ่างเก็บน้ำเนี่ยทำมาหากิน
ครับผมพ่อครับไอ้ มื้อนี้ครับผมได้ลงพื้นที่ไปในหมู่บ้านบ้านนานกเขียนกับบ้าน อะไรก็กุดแคนครับ ซึ่งผมไปถามสภาพปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเขาว่าน้ำอยู่โคกก่อนี่ ไปบ่ฮอดเขาจักเทื่อครับเพิ่นว่า
อืม
ผมก็เลยอยากมาถามปัญหาพ่อว่ามันมีปัญหาอิหยังแหน่ครับ
ปัญหาก็เกี่ยวแก่กับ การที่เราสิลักน้ำนี่บ่มาขอน้ำนี่แหละหนึ่ง
ครับ
บ่ขอน้ำ
บ่ตามน้ำ
บ่ตามน้ำ
คือบ่ตาม
อืม
ถ้าขอแล้วต้องมาตามน้ำให้มันจากต้นคลองฮอดปลายคลองมันจะฮอดปลายคลองจริงๆอยู่นะ
ครับ
นี่ปลายคลองมาขอแต่บัดนี้ต้นคลองมันเอาก่อนบัดนี้
ครับ
มีการ
พวกปลายคลองต้องมาตามนี่มาตามพวกตัวต้นคลองเขาเปิดลักเอาบ่ มันต้องมีกฎกติกามันนำหมด
ครับผม
พวกปลายคลองต้องมาลักเอาน้ำมาเบิ่ง
ครับ แสดงว่าสมมุตินี่เราปล่อยน้ำ ไปให้เขตสองเขต เอ้ย เขตสามเขตสี่จั่งซี้
ครับ
เขตหนึ่งเขตสองนี่มาลักเอาน้ำเรา
ลักเอาก่อน
ครับ แล้วเฮ็ดให้สามารถน้ำนี่บ่สามารถไปถึงได้เป็นญ้อนที่มันบ่ฮอดญ้อนคลองเป็นหยังอยู่บ่ครับ
ไปบ่ฮอดครับ
คลองสภาพคลองตื้น
หนึ่งอันคันคลองตื้นเขินกันคลองอันคันคลองสะอาดอันสกปรกนะครับแรงดันน้ำก็สิบ่พอ
ครับ
มันก็สิไปเอื้อถึงหม้องใดสูงๆมันก็สิตันอยู่หั่นล่ะบัดนี้ มันก็สิลอยมันก็สิถอยท่วมพวกที่มีท่อมีหยังที่เป็นรอยร้าวของปูนแตกมันก็สิซึมไปหั่น ปลายคลองอาจจะบ่
หน่วยงานเพิ่นทางจังหวัดเพิ่นเข้ามาแก้ไขแล้วก็
ก็มาแก้ไขเป็นบางส่วนครับหนึ่งมีการขุดลอกตะกอน
มา
มีงบเข้ามาให้แม่นบ่ครับ
ครับ ครับออกมาให้ซ่อมแซม
ตอนนี้ดำเนินการไปแล้วล่ะ
หม้องที่ดาดคอนกรีต
ดำเนินการมา
งบเข้ามาทุกปีบ่ครับเรื่องเกี่ยวกับให้มาเฮ็ด
แม่นมาก็บ่ได้เฮ็ดตลอดเป็นบางจุดเป็นบางจุดไป
บูรณะ
มีงบน้อย
ครับ
งบน้อยว่าง่าย
ครับ แต่ปีนี้สิอยากหลายจักหน่อย
ปีนี้ก็ทางนายกเพิ่นจัดมาให้ก็ถือว่า
เดือนละแสน
ผ่านอยู่ดอก
ครับ
ผ่านอยู่ เฮ็ดแล้วสามารถดำเนินการได้ ส่งน้ำส่งหยังได้แล้ว
ครับ
แต่ทุกปีมัน ได้มาหม้องละ50,000จั่งซี้นะฝั่งละ50,000 50,000ก็มันก็เฮ็ดบ่ได้หลายเนาะ
ครับ
แต่ว่าปีนี้ใช้ได้แล้ว ถือว่า
มีการขุดลอกอ่างนี่ที่ดีมากเลยก็มีการขุดลอกอ่างเนาะ ปริมาณน้ำในอ่างสิหลาย
แต่ว่าจะได้ขุดถึงบ่ทันได้ขุด
อ๋อ ขุดอ่างนี่เลยบ่ครับ โคกก่อนี่
ถ้ามีการขุดลอกที่ปริมาณน้ำที่ฮอดทั่วถึงกันเจ้า
แต่ว่าเพิ่นมีนโยบายสิขุดแม่นบ่ครับหรือจั่งใด
มีนโยบายอยู่แต่ว่าปีใดสิฮอดบ่รู้ทันได้รู้อยู่
<laughs> ครับผม
กับทางรัฐบาล
แนวนี้นายกเพิ่นจัดงบมาให้40 ล้าน
ครับ
พูด
แต่ว่ากำลังเฮ็ดแผนเฮ็ดหยังอยู่
อ๋อ เฮ็ดแผนในการสิมาขุด
กำลังอยู่ ถ้าได้ขุดลอกหนองน้ำก็สิได้
อัน อันเรื่องคลองขาดคลองหยังจั่งซี้เดะครับ เพิ่นว่าผมไปถามปัญหาเพิ่นว่าคลองขาดว่าซั้น
ครับ
แถวบ้านนานกเขียนน้ำบ่ฮอดคลองมันขาดก่อนเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
โอ้อันนี้ที่จริง มันก็น้อยดอกที่สิขาดอ่ะ
อืม
ถ้าสมมุติว่าน้ำบ่เอ่ออีหลีอะถ้าฤดูฝนนี่เสี่ยงอยู่ ถ้าหน้าแล้งบ่ค่อยขาดดอก ถ้าขาดก็คือช่วงน้ำป่าไหลหลากลงไปทับกันจั่งซี้นะน้ำระบายบ่ทันจั่งซี้ก็สามารถที่เฮ็ดให้ขาดได้อยู่
ครับ
บ่ขาด
นี่ก็คือ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นของอ่างเก็บน้ำห้วยข่าคางของเรานะครับ ซึ่งปัญหานี้ก็ได้รับการแก้ไขไปในระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าในภายภาคหน้าสิเป็นจั่งใดนั้น ก็ต้องติดตามเบิ่งอีกนะครับ สำหรับพวกเราครับ นิสิตจากมมส วิทยาลัยการเมืองการปกครองก็ขอขอบคุณคุณพ่อครับ
ครับ
ได้ให้ข้อมูลนะครับผม
อันนี้ละล้านคลาเด้อค่ะชวีลาไปก่อนยามตะเวนนอนดอนสิไปยืนที่เลี้ยวมือสี่ใส่ผู้ใดชวีว่านางมาเสียใจตั้งแต่บ้านทางบ้านอยู่คนที่ตำบลพ่อแม่เอ้ยสร้างบ่วนเวียนมาก็อยู่นำกันพี่อันชวีว่าน้องบ่อยากไกลเอาผ้าข้างแต่ละโลบ่ได้งานนาก็จนมาปีหน้าพุ่นสิคงไว้มาหาขอให้ศรัทธาเฮ็ดกะแตงบุญนุนไว้คันลูกไปหาลาชวีวันก่อนหมู่ลันสิมาโอลองฉลองให้ค่าบ่แพงมื้อนี้ศรัทธาเจ้าทำบุญแจกจ่ายตะวันใสส่องแจ้งมาพุ่นสิหังนี้บ่อยากพัดผักเป็นเว้นมาจองจำไปบ่อยากไก่สายคอพอเว้นหักผ้าเว้นจำเป็นแล้วเวลาหักมาไดขอไล่พวกพี่น้องศิลาทาน ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟัง โอ้ยละนา